เอาจริงช่วงนี้นะคะ เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นมาบ่อยๆ แล้วเราเนี่ยเป็นคนขับรถยนต์ไฟฟ้า สิ่งที่เราห่วงที่สุดก็คือเราจะชาร์จรถที่ไหนใช่ไหมคะ อุ้มเลยต้องเอาตัวนี้มาแนะนำเลยนี่เป็น EV Charger พกพานะคะ จาก Lemon Charge เป็นตัวที่อุ้มใช้งานอยู่ บอกเลยว่าเวลาที่เราเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนที่พักชั่วคราวแบบกระทันหัน หรือเวลาที่เราไปโรงแรมนะคะ เราสามารถที่จะเอาตัวนี้เสียบเข้ากับปลั๊กนะคะ ชาร์จได้เลยชาร์จรถของเรา ตัวนี้เนี่ยมีทั้งรุ่นที่เป็น เจ็ด กิโลวัตต์แล้วก็ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์อีกด้วย แล้วตัวนี้เองนะคะก็ยังมีหัวต่างๆเนี่ยมาให้ในกระเป๋าเนี่ยแบบพกพาใส่รถเนี่ยเอาไปใช้งานได้ เดี๋ยววันนี้มาเล่าให้ฟังค่ะว่าทำไมต้องถึงใช้งานเป็นตัวนี้อ้อแล้วใครเนี่ยที่มีแอปพวก Tuya Smart Home นะคะ คุณสามารถเชื่อมต่อแล้วก็ควบคุมได้ด้วยอ่ะไปดูกันเลย งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มใช้งานกันเลยดีกว่านะคะ เหมือนที่บอกไปค่ะว่าไปที่ไหนเนี่ย ถ้าเราขออนุญาตเขาแล้วนะ ถ้าสมมติไปโรงแรม แต่ถ้าเราเนี่ยมีปลั๊กเนี่ยทำเองแบบนี้นะคะ เราก็เสียบเข้าไปได้เลยปึ้งแบบนี้ เว็บ เสร็จปุ๊บเนี่ยที่หน้าจอแสดงผลนะคะ มันจะทำการติดขึ้นมาค่ะ แล้วก็หัวอีกข้างหนึ่งนะคะ ก็สามารถเสียบเนี่ยเข้ากับรถของเราได้ คุณไม่ต้องใช้เทสลานะคะ คุณใช้รถไฟฟ้าเนี่ยยี่ห้ออื่นเนี่ยก็ใช้งานได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันว่ามันดีไง เสียบปุ๊บนะคะ มาปั๊บแบบนี้เลย อันนี้เนี่ยเราขึ้นมาดูบนรถนะคะ ว่ามันทำการชาร์จอยู่จริงหรือเปล่า ตอนนี้เนี่ยมันวิ่งนะคะอยู่ที่ สิบหก แอมป์นะคะ ก็คือชาร์จที่ สิบหก แอมป์ เราสามารถมาเลือกได้อย่างเทสลาจะสามารถปรับได้นะคะ ว่าอุ๊ยต้องการให้มันชาร์จประมาณไหน บอกก่อนว่าถ้าเป็นปลั๊กโรงแรมนะคะ อุ้มแนะนำประมาณ แปด แอมป์นะคะ หรือว่าถ้าไหนเนี่ยดูดีหน่อยก็ สิบสอง แอมป์พอได้ บ้านเราเนี่ยอยู่ที่ สิบหก แอมป์นะคะ แล้วก็ถ้าใครมีหัว power plug เนี่ยก็สามารถขึ้นไปได้ถึง สามสิบสอง แอมป์เลยทีเดียวค่ะ ตัวนี้เองเนี่ยนอกจากแสดงผลบนนี้แล้วที่ตัวแอปพลิเคชันนะคะ ที่คุณกำลังเห็นอยู่ตอนนี้ มันจะแสดงผลในแอป Tuya ได้เลยเนาะ คุณสามารถนะคะมาดูได้เลยว่าจะเอาเป็น charging mode แบบไหน เป็น fix time เป็นแบบ real time ดูว่าเฟสนี้นะคะวิ่งอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ กี่แอมป์กี่โวลต์ แล้วก็ power เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็มา setting ตรงนี้ได้ด้วย เช่นตรงนี้ค่ะ ถ้ารถของคุณเนี่ยไม่สามารถจะปรับเลือกแอมป์ได้ คุณมาเลือกได้ในแอปพลิเคชันนะคะ ตรงนี้เลย รวมถึงเนี่ยคุณยังสามารถตั้งค่านะคะ ดูว่าเฮ้ยจะเอาแบบว่าต้องมีสายกาวหรือเปล่า หรือว่าไม่จำเป็นจะต้องมี แต่ว่าแนะนำนะคะ เวลาไปชาร์จเนี่ยรถไฟฟ้าเนี่ยควรจะมีสายกาว แล้วก็ควรจะพิจารณาเนี่ยตัวหัวปลั๊กนะคะ ตัวปลั๊กให้ดีว่าเออมันโอเคไหมนะที่ก่อนที่จะเริ่มเริ่มเสียบชาร์จนั่นเองค่ะทีนี้มาดูที่ตัวเครื่องกันบ้างนะคะอันนี้หน้าจอแสดงผลค่ะ มันจะแสดงผลตั้งแต่นี้เลยกำลังไฟฟ้าที่ชาร์จได้นะคะ ตอนนี้ชาร์จไป ศูนย์จุดเจ็ด กิโลวัตต์อาวนั่นเองค่ะ รถอุ้มนะ ตัวนี้นะคะ แบตอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า กิโลวัตต์อาวนะคะ แล้วก็จะมีนะคะกำลังไฟฟ้าเนาะ มีแรงดันไฟฟ้าตอนนี้อยู่ที่ สองร้อยสามสิบสอง โวลต์นะคะ สิบหก แอมป์ค่ะ แล้วก็ สามจุดเจ็ด กิโลวัตต์ค่ะ ก็จะเป็นนะคะ ทุกอย่างเนี่ยที่แสดงผลตรงนี้ ระยะเวลาในการชาร์จเนี่ยก็จะขึ้นมานะคะที่ด้านบนตรงนี้เนาะแล้วก็ตัวนี้ค่ะสามารถจะเชื่อมต่อ Wi-Fi เนี่ยมี Wi-Fi ตรงนี้ใช่ป่ะแปลว่าตอนนี้อุ้มเนี่ยใช้งานในแอปได้เหมือนแสดงผลไปให้ดูเมื่อสักครู่นี้แล้วเรากดตรงนี้ดูได้นะคะนี่จิ้มได้ว่าจะเอาเป็นกี่แอมป์นะคะหรือว่าจะตั้งเนี่ยเป็น timer เนี่ยจากตรงนี้ได้เช่นเดียวกันอันนี้คือสำหรับตัวเครื่องตอนนี้นะคะก็ปล่อยให้ Lemon Charge เนี่ยทำงานไปก่อนแต่เดี๋ยวอุ้มเล่าข้อมูลที่อุ้มเคยชาร์จกันละกันนะคะว่าได้ประมาณไหนบ้างอย่างคันนี้เองเนี่ยใช้ Lemon Charge เนี่ยจะชาร์จได้ชั่วโมงละประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้ลองนับกันไปนะว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะใช้เวลาประมาณไหนค่ะแล้วก็ชาร์จได้จริงเนี่ยอยู่ที่ประมาณอย่างคันนี้จะอยู่ที่ สามจุดเจ็ด กิโลวัตต์นะคะต้องบอกงี้มันขึ้นอยู่กับแรงดันไฟฟ้าเนาะมันขึ้นอยู่กับการตั้งค่าว่าเราต้องใช้งานกี่แอมป์นะคะอันนี้เนี่ยมันมีหลายเหตุผลเนาะที่จะส่งผลว่าเฮ้ยการชาร์จจะเร็วจะช้าประมาณไหนแต่นี้เป็นข้อมูลคร่าวๆที่ผมเล่าให้ฟังอย่างนึงที่ผมชอบมากเลยก็คือสายมันยาวทุกคนสายตัวนี้เนี่ยยาวนะคะห้าเมตรเลยทีเดียวลองนึกภาพไปโรงแรมนะคะเขาอาจจะไม่ได้มีที่จอดสำหรับรถไฟฟ้าโดยเฉพาะเนาะเราไปจอดอยู่ข้างๆนะคะแล้วเราก็เอาเศษสายชาร์จเนี่ยยาวนะคะลากไปแล้วก็ทำการเสียบชาร์จได้แต่เหมือนที่บอกไปว่าอย่าลืมถามโรงแรมก่อนนะคะว่าแบบให้ชาร์จหรือเปล่าหรือมีค่าใช้จ่ายยังไงแล้วก็อย่าลืมถามด้วยว่ามีสาย ground นะคะหรือเปล่านะที่ตัวปลั๊กนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องพิจารณาแล้วก็ใครนะที่จอดกลางแจ้งนะคะจะกังวลใช่ป่ะตัวนี้เนี่ยกันน้ำกันฝุ่นอยู่ที่ ไอ พี หกสิบหก เลยและในเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยอื่นๆนะคะอันนี้เป็นเหตุผลที่อุ้มซื้อ Lemon Charge เลยนะอย่างแรกค่ะคือเขามีระบบตัดไฟอัตโนมัติเมื่อชาร์จเต็มแล้วแล้วยังมีนะคะอุปกรณ์ตัดหรือว่ากันไฟรั่วนะคะตัว อาร์ ซี ดี ค่ะจะตรวจจับนะที่ เอ ซี สามสิบ มิลลิแอมป์แล้วก็ ดี ซี นะคะที่ หก มิลลิแอมป์อุณหภูมิในการทำงานเนี่ยเขาจะควบคุมไว้นะคะไม่ให้เกิน หกสิบห้า องศาเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กังวลว่าอุ๊ยไปจอดนะไปชาร์จเนี่ยอาจจะไม่มีแบบหลังคานะคะถ้ามันร้อนเกินไปมันจะทำการหยุดชาร์จอัตโนมัติเลยทีเดียวค่ะแล้วก็เหมือนที่บอกไปว่ากันน้ำกันฝุ่นแล้วก็กันกระแทกด้วยทีนี้ค่ะเราเป็นผู้หญิงเนาะบางทีเราจะกังวลว่ามันจะพกพาไปไหนมาไหนง่ายจริงหรือเปล่าบอกแบบนี้ด้วยความที่ตัวเครื่องมันเนี่ยดูดีมากนะคะคุณเนี่ยเอาไปเสียบชาร์จก็ไม่อายใครใช่ป่ะอีกอย่างนึงก็คือเวลาที่เราจะพกนะคะเขาจะให้เป็นกระเป๋าแบบนี้มาด้วยในกระเป๋านะคะจะมีอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมเดี๋ยวขอเปิดให้ดูนิดนึง แบบนี้ในกระเป๋านะคะจะมีนี่เป็นตัวนะคะตัวนี้เราสามารถจะติดตั้งเนี่ยเข้ากับผนังของเรานะคะเพื่อจะใช้เนี่ยในการเอ่อเนี่ยอันนี้จะพันสายเนาะและอีกอันนึงเนี่ยเอาไว้เสียบหัวชาร์จนะคะเพื่อใครจะใช้ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวชาร์จที่บ้านเลยนะคะอันนี้คือการติดตั้งเนาะหรือว่าถ้าใครนะคะไปข้างนอกแล้วแบบอุ๊ยพี่อุ้มมันไม่ได้มีเป็นปลั๊กแบบนี้มันเป็นหัว power plug ต่างๆนะคะคุณก็สามารถใช้อันนี้เนี่ยเปลี่ยนนะคะก็จะมีหัวอะแดปเตอร์มาคุณแค่เอาสลับนะคะเปลี่ยนเนี่ยเข้ากับตัว mobile charger นะคะก็จบแล้วนะใช้งานได้เช่นเดียวกันง่ายนะแล้วก็มีอุปกรณ์นะคะในการติดตั้งมาให้อยู่ในกล่องอยู่ในกระเป๋าแบบนี้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้พกพาไปไหนง่ายๆนะคะแล้วก็สมมุติเนี่ยไม่ได้เอาต้องการจะติดตั้งเนี่ยเข้ากับผนังคุณก็แค่ดึงนะคะเก็บเข้ากระเป๋าแบบนี้อันนี้คือจบเลยแล้วตัวนี้เองนะคะทาง Lemon Charge นะคะก็รับประกันเนี่ยสามปีอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องพิจารณาเลยนะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยประกันเนี่ยอาจจะอยู่ที่หนึ่งปีสองปี แต่ว่า Lemon Charge ให้ สาม ปีเลยทีเดียว แล้วก็รับประกันนะคะ ในส่วนของที่เป็นสายไฟเนี่ยให้ เจ็ด วันนั่นเอง จริงๆแล้วนะคะ ตอนที่อุ้มย้ายบ้านมาค่ะ ยังไม่มีที่ชาร์จใช่ไหมอุ้มก็พึ่งพาเนี่ย Lemon Charge ตลอดเลย เหมือนข้อมูลที่คุณเห็นในตอนนี้นะคะ ก็คือใช้เวลา สิบ ชั่วโมงเนี่ยจะชาร์จไปได้อยู่ประมาณ สามสิบเจ็ด กิโลวัตต์อาวตรงกับที่อุ้มบอกไปเมื่อสักครู่เนาะว่ามันชาร์จได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะคะต่อชั่วโมงนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กำลังหาที่ชาร์จพกพานะคะ ที่เป็นที่ชาร์จรถแบบนี้ แล้วก็มีประกันเนี่ยยาวๆให้ สาม ปีค่ะ Lemon Charge เนี่ยน่าสนใจมาก
มี สอง รุ่นด้วยกันนะคะ รุ่นที่เป็น เจ็ด กิโลวัตต์ค่ะ ราคาจะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาท แล้วก็รุ่นที่เป็น ยี่สิบสอง กิโลวัตต์นะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจก็สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ใน description นะคะ วันนี้ขอฝากไว้ประมาณนี้ละกันกับ Lemon Charge ค่ะ จริงๆเนี่ยเอาไว้พกพาไว้ในรถนะคะ จะได้สบายใจกันทุกคนเนาะไปแล้วเดี๋ยวเจอกัน สวัสดีค่ะ